สวัสดีจ้าพี่น้องมาเจอกับช่องยายเหี่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายเหี่ยวจะพามากินเปรี้ยวเอ๊ะผมว่ายายเหี่ยวท้อง หกสิบเจ็ดแล้วท้องเหรอ <laughs> อยากกินส้มพี่น้อง ว่ามันเมื่อยมันเพลียถ้ากินแล้วมันเสร็จสดชื่นเนาะวันนี้ยายเหี่ยวมีมะหลอดพี่น้องรู้จักมะหลอดบ่ มะหลอดเก็บมะหลอดมาเด็กหน่อยเก็บมะหลอดแล้วก็ มะยมดอง มะยมดองหนึ่งถาดมะหลอดหนึ่งถาดพี่น้อง แซ่บเลย น้ำปลาร้าหวานจ้ะน้ำปลาร้าหวาน พริกเกลือป่นจ้ะ อย่าช้าพี่น้องหิวมาก หิวมาก นัวนัวเลย เอามะหลอดก่อนนะพี่น้อง กินเก่งแล้วยังมักส้มเด้อยายเหี่ยว ปลาร้าหึงนะพี่น้องเอ้ย มา กินด้วยกัน แซ่บชื่นใจ แตกในปากทั่ว อืม มันรสส้มส้ม ดูสิเหี่ยว อืม อืม ส้มได้ใจพี่น้อง บักหลอดส้มโพด บักองุ่นดองยังส้มบ่เท่านะ อืม แบบ ส้มแตกในปากทั่วเลยพี่น้อง อืม ต้มจะชื่นใจ <coughs> อืม ขอโทษนะพี่น้องนิสัยบ่ดี เป็นแต่โดนแล้ว ย่านผู้อื่นมาแย่งกินสำลักสำลักกินเองแซ่บเองทุกคลิปพี่น้องเบิ่งเห็นบ่ทุกมื้อยายยายเหี่ยวกิน นิสัยบ่ดีย่านคนแย่งกินนะ สำลักเองอ่ะ อือหือ อืม อืม อร่อยพี่น้อง อืม อืม แตกทุบทุบทุบเลย อืม แซ่บ แซ่บอีหลี ส้มส้ม บักหลอดอย่างส้ม แต่ส้มเราแซ่บแซ่บพี่น้อง ส้มแบบแซ่บๆบอกบ่ถูกอ่ะ กินก็ปลาร้าหวาน น้ำปลาร้าหวาน หายเมื่อย อืม อืม ลูกนี้ส้ม ส้มขนาด ส้มต้องแซ่บพี่น้อง ยายเหี่ยวกินหมดเลยนะเม็ดหมด สี่จานหน่อยละ แม่มักส้มเนี่ย มักอยู่ ส้มหลายโพด สักหน่อยเด้อ อืม ส้ม อืม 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 เขาว่ากินของส้มห้ามกินน้ำ แต่ยายเหี่ยวบ่เป็นหยังธาตุหนัก กินน้ำสักหน่อย ตาสว่างเด้อ พี่น้องเอ้ย ตาสว่าง เฮ็ดงานเมื่อยเมื่อย เฮ็ดทุกอย่างที่ขวางหน้าเป็นแม่บ้านอยู่ในร้านอาหาร ในครัว ได้กินส้มนึกอยากกินส้มอยู่ ก็เลยเห็นบักหลอด บักหลอดต้นบ้านนาย เก็บมากิน เอามาแช่เย็นก่อนนะพี่น้อง มันจะแซ่บ บักหลอดแช่เย็นแล้วก็ บักยมดอง ซื้อบักยมดองหน้าบ้าน ห้าสิบบาท ยายเหี่ยวมักส้ม ส้มทุกอย่างมักหมด ยิ่งส้มตำนะมัก พี่น้องเด้อ ไปกินบ่หมดนะบักหลอดอะกินหลายโพด สี่ห้าจาน กินหลายเดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮ็ดงานบ่ได้พี่น้อง สิเป็นแม่บ้านเฝ้าห้องน้ำอย่างเดียวก็บ่ได้เด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ถูกอกถูกใจ เอฟ ซี มาใหม่คนมาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามช่องยายเหี่ยวสายแดกเด้อพี่น้อง พี่น้องก็ถามดีดี ข้อยก็บอกอีหลีเด้อเนาะ ชื่อยายเหี่ยวชื่อพ่อแม่ตั้งมาซะ ยามน้อยเขาเขาร้อง อีเหี่ยว อีแห้ง พอโตขึ้นเขาก็เลยเอิ้นยายเหี่ยวยายแห้ง เพราะผอมผอมยังกุ้งแห้งพี่น้อง ก็ได้ชื่อยายเหี่ยวมาตลอด ถ้าชอบช่องยายเหี่ยวกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายเหี่ยวเด้อ ขอบใจ เอฟ ซี หลายๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ยายเหี่ยวจ้า